สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมบ่าวไตอีกแล้วนะครับ
ฮะหัวไต
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับหัวไตครับ
ยกมือด้วยครับ ยกมือด้วยกัน
ฮ่าสวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำยำใบชาครับ ยำใบชา
อะไรอ่ะ
ยำเมี่ยงครับ
น้ำเมี่ยงเหรอ
ใบชา
อะไรอ่ะเนี่ย
ส่วนเครื่อง เครื่องปรุงเครื่องส่วนผสมของเรา
ขี้หมากะ
จะมีหอมแดงครับ กระเทียม พริก นี่กะหล่ำครับ กะหล่ำ เดี๋ยวมาซอยเครื่องปรุงกันก่อนเลยครับ ซอยหอมแดงก่อน
ใช่ผมน้ำกอง
ครับผม
ใส่หงแดง
ซอยหอมแดง จิมอยู่ตั้งไหนกันลูก
ฮะ
อยู่ตั้งไหนกันมันรับกองนะกา มาหาหน้าลูก อยู่ตั้งนี้ เจมอยู่นี่ เจมอยู่ไหนกันลูก ไม่เอาห้ามทำแบบนั้น เจมจะกินก่อน
เดี๋ยวพี่จะตามละจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอเคได้ละ
กระเทียม ห้ามมาออกมากา ห้ามจับกันลูกห้ามจับห้ามจับ ห้ามจับ
ไหม
อ่าก็มันเดี๋ยวมันเข้าตาลูกแล้วนะ
ปิด ด้วย
มายืนตรงนี้มันรอป้อตรง รอป้อนี่กา
ฮ่ามาอยากอยู่ตรงนี้ อยู่นี่อ่ะ
นี่เอา
ก็เห็นอันนี้อยู่ลูก
เครื่องปรุงกันก่อนเลย
อ๋อ ว่าแต่กินข้าวนี้เหรอ
ครับผม
แต่เอาถุงมาทำไมเนี่ย
นี่หั่นก่อนนะ พอละแค่นี้
ฮะพริก
ใส่พริกด้วย
ใส่พริกด้วยเหรอ
ครับ
ใส่พริกทำไมอ่ะ
ให้มันเผ็ดไง
อยากกินเผ็ดกะ
ครับ
แล้วก็เผ็ดแล้วเออ
เจมกินก่อน
ทำกินเผ็ด ว่าใส่พริกละทำกิน ไปละ
นี่ใบชาครับทุกคน ใบชา อันนี้จะมีถั่ว จะมีถั่วข้างในด้วยครับ
พี่เจมบอกว่าพี่เจมชอบกินแบบนี้อ่ะ
ก็กินเป็นถั่วมันหรอ
ใช่ เพื่อนก็มีพี่เจมชอบกินพี่เจมเอาเอา เอาอันนี้ของเพื่อนมากินกินปดเลย
อ้าว
เสร็จแล้วก็
ของเพื่อนมั้ย
เสร็จแล้วก็ได้กินอยู่
เนาะ
ใช่ ฮะ ใส่อันนี้ด้วย
ใส่นี้ด้วยใส่นี้ลงไปเลย
วัดก่อนเดี๋ยวให้กิน วัดเสร็จละ
มีใส่มะเขือเทศด้วยครับ มะเขือเทศด้วย
ว้าวมีน้ำด้วย เอาไม่หักแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่จะไปชอบหักเลย อืมอืม
ตาจะประประมาณนี้เลยครับ
อืม
เดี๋ยวเราต้องคนให้เข้ากันขยับให้ คนให้เข้ากันก่อน เครื่องปรุงของเราก็จะมีอยู่แค่นี้ครับมีสามอย่าง มีเกลือ ชูรส แล้วก็น้ำมันครับน้ำมัน
เขาคือแม่ลูกเนี่ย อันนี้เขาคือแม่
ใส่เกลือนิดหน่อยครับเกลือนิดเดียวพอครับ
อยากเอารถปะ เอาเอาไล่กระเป๋าแม่ เอาเอากระเป๋าแม่ออกก่อน เอารถ
ชูรสนิดหน่อย ปรุงรสตามชอบเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย
ใส่แล้ว
เดียวพอครับ นี่เรา มาคนกันเลยครับ
แล้วก็ เอ๊ะ ตึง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  ตึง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  มาใส่รองเท้า
ใช้มือขยำแบบนี้เลยครับ นี่
ว้าว เขาไม่ใส่เหรอ ใส่นี้ด้วย
ไม่เอาไม่เอา เจมกินเลย
พี่เจมไว้อันใหญ่ นี่ไงอันใหญ่
ครับ มาจัดใส่จานกันเลยครับ เสร็จแล้ว หน้าตา ประมาณนี้เลยครับทุกคน ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับ กินได้ครับกินด้วยกันครับทุกคน อืม ใบชานี่มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย เกลือไม่ต้องใส่มากนะครับใส่แค่นิดเดียวพอครับ เค็มครับ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม
เสร็จละ ป้า
นะครับ
ดู
อร่อยมากครับทุกคน ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ